สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประกาศิต จิรัปปภานะครับ อยู่แผนกศัลยกรรม หน่วยศัลยกรรมเต้านมและต่อมไร้ท่อ โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ ณ ปัจจุบันภาวะของมะเร็งเต้านมในภาพรวมที่เป็นทั่วโลกเนี่ยเราจะพบว่าสูงขึ้นมากของผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับในของประเทศไทยในภาพรวมในแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ณ ปัจจุบันเนี่ยอุบัติการณ์ของมะเร็งเต้านมในผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยก็สูงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันครับ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ สิ่งสองอย่างที่คนไข้ที่คิดอยู่ในใจเลยนะครับ ก็คือว่าหนึ่งเขาจะเสียชีวิตไหม อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคนไข้เลย อันที่สองก็คือเขาจะเสียอวัยวะที่สวยงามหรือเต้านมเขาจะสูญเสียไปไหม อันนี้เป็นสองอย่างนะครับ สิ่งที่เราอยากจะบอกคนไข้ก็คือว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเมื่อเป็นระยะแรกๆ หรือมีผลชิ้นเนื้อมาแล้วมะเร็งที่เป็นก้อนเล็กๆมีแค่จุดเดียวหรือมีก้อนเล็กๆที่ไม่เกิน สองถึงสาม เซนอาจจะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราสามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้ หรือเรียกว่าอนุรักษ์เต้านม แล้วก็ร่วมกับการตรวจต่อมน้ำเหลือง ปัจจุบันนี้เราก็เรียกว่าต่อมน้ำเหลืองเซนติเนล ส่วนในรายที่เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้ เช่นอาจจะมีรอยโรคที่ใหญ่ มีรอยโรคหลายจุดที่กระจาย หรือมีรอยโรคที่เป็นอยู่ร่วมกับมีภาวะที่มีมะเร็งเต้านมที่มันลุกล้ำไปที่บริเวณหัวนม อันนี้ก็อาจจะผ่าตัดเต้านมออกทั้งเต้า ในที่รามาธิบดีเราสามารถทำเต้านมใหม่เสริมสร้างเต้านมในคราวเดียวกันทำให้คนไข้ยังมีภาพลักษณ์เหมือนเดิมในการผ่าตัดครั้งเดียวกันได้ ณ ปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงและการรักษาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถ้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมก้อนใหญ่ ห้า เซนขึ้นไป หรือว่าคนไข้ที่มาด้วยมะเร็งเต้านมและมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ยการรักษาเริ่มแรกเรียกว่าการรักษาที่ให้ยาเคมีบำบัดเข้าไปก่อน เพื่อที่จะทำให้มะเร็งเต้านมนี้มีขนาดเล็กลงและผ่าตัด แต่ปัจจุบันมะเร็งเต้านมเนี่ยเราจะพบว่าคนไข้จะชอบถามอยู่เรื่อยว่าเป็นแบบนิสัยดีไหมหรือแบบนิสัยร้ายไหมหรือเป็นแบบนิสัยไม่ดีไหมเราจะขอแบ่งง่ายๆที่ให้คนไข้เข้าใจก็คือว่าเช่นถ้ากลุ่มมะเร็งเต้านมที่เขาเรียกว่าไม่มีตัวรับฮอร์โมนเลยร่วมกับไม่มียีน เฮอร์ ทู เลยเนี่ยณปัจจุบันอันนี้เราเรียกว่ามะเร็งเต้านมที่เป็นชนิด triple negative กับอีกอันนึงเนี่ย มะเร็งเต้านมที่มียีน เฮอร์ ทู ก็คือยีน เฮอร์ ทู positive เนี่ยมะเร็งสองอันเนี้ยเป็นมะเร็งที่ค่อนข้างนิสัยดุ การรักษามะเร็งกลุ่มนี้ณปัจจุบันถ้ามะเร็งก้อนประมาณ สองถึงสาม เซนซึ่งไม่จำเป็นต้องถึง ห้า เซนหรือว่าจะก้อนเล็กๆก็ตามและมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองปัจจุบันเนี่ยการรักษาที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเราจะให้ยาเคมีบำบัดเข้าไปก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ย ก็มีทั้งยาเคมีบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าหรือปัจจุบันนี้ก็คือมียาที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับยาคีโมนะครับเพื่อจะให้กลุ่มของมะเร็งเต้านมนี้เล็กลงแล้วหลังจากนั้นเราค่อยทำการผ่าตัดเราจะพบว่าการผ่าตัดเนี่ยผลการรักษาจะดีมากกว่าการรักษาในอดีต มะเร็งเต้านมเนี่ย จริงๆแล้วคือเขาเรียกว่าภัยเงียบหรือเป็นมหันตภัยมืดที่ซ่อนอยู่ เราจะถูกสอนเสมอว่าให้หมั่นตรวจร่างกายตัวเองนะครับให้หมั่นสังเกตเมื่อไหร่ที่คนไข้ที่มาหาเราแล้วเนี่ยมีรอยโรคที่เต้านม หรือคลำได้เองนี่มักจะเป็นมากกว่าระยะหนึ่งมะเร็งเต้านมเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือจะต้องค้นพบในระยะแรกเริ่มซึ่งระยะพวกนี้ส่วนมากเนี่ยจะมาด้วยสองแบบนะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นก้อนเล็กๆคือตั้งแต่หนึ่งมิลสองมิลซึ่งเราคลำไม่เจออีกอันนึงก็คือมาจากหินปูนที่เราเรียกว่า microcalcification ซึ่งเริ่มขึ้นเล็กๆในบริเวณที่เต้านมก้อนมะเร็งที่เล็กๆเนี่ยซึ่งเราคลำไม่ได้เนี่ยอัลตราซาวด์จะค้นพบได้ จุดหินปูนที่เป็นจุดหินปูนร้ายเนี่ยเราจะค้นพบจากการตรวจที่เรียกว่า digital mammogram เพราะฉะนั้นเนี่ย การคัดกรองนี่มีความสำคัญมากจะต้องทำการคัดกรองเพื่อที่เราจะค้นพบมะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มที่เป็นก้อนเล็กๆ หนึ่งถึงสอง มิลหรือจุดหินปูนเล็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคนไข้ที่ไม่มีอาการเลยเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนี่ควรจะมาพบแพทย์หนึ่งครั้งแพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายทำการตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำอัลตราซาวด์เต้านม ถ้าไม่มีอะไรเมื่ออายุ สี่สิบ ปีก็มาหาเราอีกครั้งหนึ่งแพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายแล้วก็ทำการอัลตราซาวด์เต้านมร่วมกับตรวจเพิ่มเติมที่เรียกว่า digital mammography ผู้หญิงโดยทั่วไปทุกอายุที่มีอาการอันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรอก็เข้ามาพบแพทย์การตรวจคัดกรองเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะค้นพบว่าภัยเงียบเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวเราไหมนะครับเพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยในระยะแรกๆเราไม่สามารถตรวจพบด้วยตัวเองครับ ที่หน่วยศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีของเรานะครับในแง่ของการรักษามะเร็งเต้านมปัจจุบันนี้ เราจะได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ของเราทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอันที่หนึ่งคืออาจารย์รณรัตน์นะครับอาจารย์ลัคนาและอาจารย์ยอดยิ่งณปัจจุบันนี้เรากำลังพัฒนาการผ่าตัด ให้ก้าวหน้าและมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เราก็จะใช้เครื่องมือในการผ่าตัดที่เรียกว่าการใช้กล้อง เข้าไปทำการรักษาในการรักษาของโรคเต้านมรวมทั้งมะเร็งเต้านมและที่รามาธิบดีเรากำลังพัฒนาการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ในการช่วยผ่าตัดของในแง่ของโรคของเต้านมนะครับแต่ในขั้นตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ทำการวิจัยเพื่อความปลอดภัยของคนไข้อยู่แต่คาดว่าการนำมาใช้โดยการใช้กล้องส่องผ่าตัดในการรักษาโรคเต้านมการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดเนี่ยก็จะนำมาใช้อีกในไม่ช้าและที่สำคัญในหน่วยศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อของเราก็จะมีอาจารย์พานุวัฒน์ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยของเต้านมของเราเนี่ยในการดูแลงานวิจัยเพื่อพัฒนาการรักษาต่อยอดการรักษาของมะเร็งเต้านมให้ดียิ่งขึ้นและให้ถูกต้องนะครับเพื่อผลประโยชน์ต่อคนไข้อย่างสูงสุด และที่ขาดไม่ได้ก็คือที่หน่วยศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อของเราก็จะมีอาจารย์ธงชัยกับอาจารย์มนชัยนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านจะช่วยดูแลการเรียนการสอนหลักสูตรของแพทย์ประจำบ้านและแพทย์ประจำบ้านต่อยอดที่เข้ามาเรียนเฉพาะทางเพื่อจะทำให้แพทย์เหล่านั้นเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการรักษาคนไข้การผ่าตัดที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นออกไปเพื่อใช้รักษาประชาชนทั่วไป มีสองอย่างก็คือหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่พูดไปณปัจจุบันนี้จะมีเทคโนโลยีที่บอกว่าใช้ความร้อนไปจี้มะเร็งเต้านมใช้ความเย็นไปจี้หรือมีการปั่นมะเร็งเต้านมการรักษาในรอยโรคที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยที่ไม่ได้ผ่าตัดโดยจะเอาอะไรไปจี้หรือจะเอาอะไรไปปั่นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะต้องรอข้อมูลสนับสนุนก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ณปัจจุบันนี้การผ่าตัดโดยวิธีเอารอยโรคออกแล้วมีเนื้อดีรอบๆนี่ยังเป็นวิธีมาตรฐานอยู่นะครับสิ่งที่อยากจะบอกคนไข้ก็คือว่า เมื่อไหร่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเรารู้อยู่ว่าคนไข้หนึ่งมีการกังวลว่าจะเสียชีวิตไหมมีการกังวล ว่าจะสูญเสียเต้านมไหมหรืออวัยวะสำคัญไหมปัจจุบันเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยการรักษาที่เป็นสหสาขา ร่วมกันกับหมอผ่าตัดหมอรังสีรักษาหมออายุรกรรมโรคมะเร็งร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เชี่ยวชาญในการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยจะสามารถทำให้คนไข้เนี่ยการรักษาเนี่ยจะได้ผลดีมากขึ้นเมื่อไหร่เป็นมะเร็งเต้านมและกังวลนะครับไปรักษาโดยวิธีใช้วิธีอย่างอื่นเช่นวิธีบำบัดอย่างอื่นจะทำให้โรคที่เป็นอยู่นี้เป็นมากขึ้นครับ